สวัสดีค่ะ พี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับตัวรถที่น้องดาเนี่ยขายดีมากๆ FC เยอะมากๆเลยนะคะ คือรุ่นไหนไม่ได้รุ่น Ranger กระบะ XL Plus นั่นเองนะคะ เป็นตัว cab เกียร์ manual นะคะที่พี่ๆ FC เนี่ยใช้งานกันเยอะมากๆเลย ทางต่างจังหวัดนะคะ ใช้ในการขนเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าราคามากๆ มาพร้อมกับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ราคารถ 729,000 บาทนะคะ ก็ไม่ขายนะคะ ขายอยู่ที่ 599,000 บาท หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญโปรฟรีดาวน์นะคะ หรือจะออกรถพร้อมชุดแต่งเต็มออกรถที่ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ติดต่อกันมาเลยน้องดามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพารับชม อันนี้เป็นรถเดิมๆของตัวรถนะคะ เป็นสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนตัวกระจังหน้าเดิมๆของตัวรถนะคะ ก็จะมีโลโก้ที่เป็นโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นแผงรังผึ้งสีดำด้านแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดำล้วนทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆกันชนด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีดำนั่นเองนะคะ โคมไฟตัวนี้นะคะ จะเป็นโคมไฟแบบไฮโดรเจนนะคะ ที่เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนอยู่ถ้าลูกค้าชอบนะคะ อยากเปลี่ยนโคมไฟเป็น LED ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวท็อปที่เหมือนตัวรุ่น Wildtrak ก็ต้องดาก็ตกแต่งมาหลายคลิปแล้วนะคะ ย้อนดูกันได้เลยนะคะ อันนี้เบ้าของตัวเดิมจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ถ้าตกแต่งก็เดี๋ยวน้องดาใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ ก็เป็นขนาด 3 นิ้ว ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 16 นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นล้อแม็กเดิมๆอยู่เนาะ ตัวนี้เป็น XL Plus ที่รองรับตัว Euro 4 Euro 5 มาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวรองรับในส่วนของมลพิษนะคะ ของตัวปัจจุบันนี้นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเนาะในรุ่นนี้เป้ารองนะคะ ก็จะเป็นแบบสีดำนั่นแบบนี้เลยมีบันไดใช้ด้านข้าง มาพร้อมกับตัวการเปิดประตูแบบ Open Cab ที่เป็นแบบกว้างแบบนี้นะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถฟอร์ดที่ กว้างและใหญ่ในตระกูลของตัว Open Cab เลยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะ กำมะหยี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ คอนโซลจะเป็น two-tone อยู่นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเทาแลมโบนั่นเอง แล้วก็ตัว กล้องตรงหน้าจอนะคะจะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync 4A เกียร์ manual 6 speed ค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็เวลาที่ขับขี่ด้วยความเร็วนะคะ พวงมาลัยก็จะหนักหน่วงให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยครบถ้วนมากๆเลย มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ ทั้งหมด 2 ลูกด้วยกันนะคะ ความปลอดภัยมีทั้ง ABS EBD นะคะ ตัวนี้มีมาให้ครบเลย แล้วก็ ด้านหลังมีช่องเก็บของด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ รอบๆคันเดิมๆนะคะ มีบันไดเหยียบปีนขึ้นท้ายกระบะนะคะ ไฟด้านหลังเป็นหลอดไฟไฮโดรเจน ด้านหลังยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเวลาตกแต่งน้องดาก็ใส่กันชนท้ายให้ มีทั้งกันชนท้ายศูนย์นะคะ หรือกันชนท้ายเหล็กก็มีมาให้เช่นกันนะคะ กล้องโลโก้ฟอร์ดไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ liner เราบรรทุกได้มากกว่า 1.3 ตัน ที่สำคัญรถตัวรุ่น XLS XL Plus ของเรานะคะ ตัวนี้เคลมเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ 15.2 กิโลลิตรนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้เลย นะคะ รอบๆคันนะคะ ตัว ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้มาให้แล้ว ถึงแม้จะเป็นตัวเกียร์ manual ก็เถอะนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง Highlander นั่นเองค่ะ ราคารถ 599,000 บาท หรือว่าออกรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ติดต่อหาน้องดามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ 084-084-9644 ได้เลย หรือสแกน QR Code สอบถามโปรโมชั่นพี่ๆ FC ทุกท่านที่อยู่จังหวัดนะคะ ภาคใต้ หรือว่าภาคอีสานที่ออกรถใช้กระบะตัวแคป manual นะคะ สามารถติดต่อหาน้องดาได้เลย พร้อมกับสแกน QR Code สอบถามโปรโมชั่นกันได้เลย พร้อมสู้ทุกข้อเสนอเงื่อนไขทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกโชว์รูมด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ สนใจรถฟอร์ดติดต่อกันเข้ามานะคะ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆดูด้วยนะคะ ก็อยากให้ FC กระบะแคปกลับมานะคะ จะได้มีรถรีวิวตกแต่งหล่อๆให้พี่ๆดูกันด้วยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ